วันนี้วันลอยกระทงนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลอยมาเป็น10 ปี กลับมาอยู่บ้าน เราก็จะทำกระทงไปลอยเองนี่ค่ะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว จริงๆว่าจะไปตัดเองที่ไร่แล้วก็จะถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าตื่นมาพ่อไปตัดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีต้นกล้วยมีใบตองนะคะ ที่เราเตรียมไว้ <coughs> ส่วนอันนี้เป็นดอกรัก อุ้ยไม่ใช่สิ ดอกพุธ ดอกพุธพลาสติกค่ะ ไปขอมาจากยาย ยายมีเยอะมาก แล้วก็จะเป็นตะปูเข็มที่เราใช้ในการที่จะปักกระทง อันนี้คือซื้อมา2กล่อง แล้วก็นี่ค่ะ ลอตเตอรี่ กะว่าจะทำกระทงจากลอตเตอรี่สัก1ใบ ก็จะมีพวกแม็ก พวกลูกแม็ก อันนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำกระทงวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกระทงเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เราจะทำออกมาในรูปแบบไหน บอกเลยนะคะว่าทำไม่เป็น แต่จะลองดูค่ะ ต้นกล้วยที่เราเตรียมมานะคะ มันก็จะหั่นมาไม่เสมอกัน เราก็จะมาตรงนี้ค่ะ มาเฉือนออกไปนิดหน่อยให้มันเสมอกัน เพื่อที่จะให้มันตั้งได้ แล้วเดี๋ยวเรามาพับใบตองกัน ตอนนี้เราก็ทำนี่นะคะ ที่จะเป็นประกอบข้างนอกของกระทง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือขั้นตอนการประกอบกระทงค่ะ กระทงใบตองอันนี้เป็นของแม่นะคะ แม่เป็นคนทำ ก็มาหัดลองทำด้วยกัน พร้อมๆกัน ส่วนเราทำลอตเตอรี่ค่ะ เพราะว่าของเรามีลอตเตอรี่เยอะ ของแม่ทำเป็นกระทงใบตอง อันนี้ถ่ายมาให้ดูว่าแม่เริ่มทำนะคะ เราก็เอาส่วนที่ทำเสร็จไปแล้วมาประกอบเป็นตัวกระทง วิธีการทำกระทงจากลอตเตอรี่นะคะ ที่เราทำแบบง่ายๆ ทำแบบ คือคนทำไม่เป็นอ่ะ ก็ทำแค่ให้ได้ลอยนะ เราก็กะแบบหาวิธีการทำเอา ก็ลอตเตอรี่มาพับครึ่งนะคะ พับครึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาพับนี่ค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็แบบนี้ พับแบบนี้ไว้เยอะๆนะคะ แล้วเราก็มาประกอบกันให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ เพื่อที่จะไปทำเป็นกลีบกระทง เดี๋ยวเราลองมาพับกันดูก่อนนะคะ วิธีการประกอบนะคะ ก็คืออย่างนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็มาสอดแบบนี้ นี่ค่ะ เอามาประกบกันไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าเราอยากได้เยอะขนาดไหน 3 ชั้น 4 ชั้น นี่ค่ะ ประกอบไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อเราพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาประกอบกระทงกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ก็คือทำไม่เป็นนะ ลองทำดูว่าสรุปมันจะออกมายังไง แล้วอันนี้ก็คือไม่ได้ดูที่ไหนมาคิดเอาเอง เดี๋ยวเราจะประกอบกระทงให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงตอนสุดท้าย ส่วนอันนี้ก็คือของแม่ทำก็นี่แหละมานั่งหัดทำด้วยกัน เดี๋ยวคอยดูตอนสำเร็จค่ะว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง ทั้งของเราและก็ของแม่ด้วย และแล้วตอนนี้กระทงลอตเตอรี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ พอใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ลองทำครั้งแรก แล้วตอนนี้นะคะ กระทงที่เราทำไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้3อันค่ะ ของเราจะเป็นไอที่เป็นลอตเตอรี่สีขาวๆด้านขวามือ ตรงกลางก็จะเป็นของพ่อ และซ้ายมือก็คือของแม่ อันนี้คือทำแบบทำไม่เป็นลองหัดทำครั้งแรกค่ะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ